สวัสดีทุกท่านนะคะ หวานก็กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำเลยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ เราจะไปที่ซีรีส์จีนเรื่องสืบคดีลับยอดอัยการหญิงนะคะ เราจะไปดูตอนจบนะคะของตัวละครชายสี่ตัวละครด้วยกันค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ โอ้โหกำลังมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีความเห็นเหมือนกับเพื่อนๆนะคะ ที่มาคอมเมนต์บน YouTube แล้วก็คอมเมนต์บนแฟนเพจเช่นเดียวกันว่าลักษณะของการเดินเรื่องนั้นนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่เนาะ มีความค่อนข้างจะยืดยืดนิดนึง แต่ว่าเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะคะ คือเป็นคดีความที่ที่เราเห็นได้นะตอนเนี้ยแล้วก็แบบอยู่ใกล้ตัวของพวกเรามากๆเลยจนบางครั้งพอหวานดูแล้วรู้สึกกลัวขึ้นมาเลยนะคะ เกิดความเครียดนิดๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันใกล้ตัวมากเกินไปนะคะ อาชญากรรมบนโลกไซเบอร์แบบนี้ในเรื่องของเอ่อพวกอะไรนะ มีเอ่อเว็บดูดเงิน มีเว็บพนัน มีเรื่องราวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ที่จะมาหลอกลวงให้พวกเรานั้นโอนเงินไปให้อะไรแบบนี้ คือจุดประสงค์แล้วก็คือก็คือพวกนั้นอยากได้เงินของเรานั่นเองค่ะ มาขโมยเงินไปจากเราโดยที่โดยที่เรานั้นพลาดนะคะ ให้พวกเขานั้นแฮ็กเข้ามาในระบบของเราได้ หรือว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอ แล้วก็โดนเอ่อแบบครอบงำโดยการเกลี้ยกล่อมการพูดอะไรแบบนี้จนกระทั่งหลงเชื่อ แล้วก็โอนเงินไปให้อยู่เป็นประจำเลยนะคะ ส่วนสำหรับในเคสของพนันออนไลน์นั้น โอ้โห เป็นเรื่องของความเสพติดพนันแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกู้เงินนอกระบบ เพราะว่าพอเงินไม่พอปุ๊บมันก็จะมีแบบแอปพลิเคชันเด้งออกมาเลยว่าเออให้กู้เงินได้กู้เพื่อเอามาเล่นการพนันเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าชีวิตก็จะแย่ซับซ้อนนะคะ แย่ไปแย่ไปแย่ไปเรื่อยๆ แล้วแก๊งพวกนี้มันมีครบวงจรค่ะ มันมีแผนกทวงหนี้ด้วยนะคะ โอ้โหมาโอ้ยเตะเตะตบตบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยน่ากลัวไปหมดเลยอย่าได้หลงไปในเส้นทางนั้นกันนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะก็มีการร่วมมือกันกับทางองค์กรของรัฐด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการเผยแพร่วิธีการทำงานนะคะของทางอัยการแล้วก็ทางตำรวจร่วมกันค่ะ โดยคุณดิลบาของพวกเรานั้นก็เป็นตัวแทนของฝ่ายอัยการนะคะ ที่ต้องมาทำงานร่วมกันอย่างขังแข็งกับทางด้านตัวแทนนะคะของตำรวจก็คือคุณถงต้าเหวยนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นอะไรที่ให้เราเห็นถึงหลายๆเคสเลยนะคะ ที่อยู่บนโลกไซเบอร์นี่แหละ โดยผ่านหน้าจอแล้วก็เรื่องราวของตัวละครที่พวกเขาแสดงให้พวกเราดูกันนะคะ ตัวละครชายที่สำคัญในเรื่องนะคะ นั่นก็คือตัวของพระเอกนะคะ เหอลู่หยวน แล้วก็ตัวของเจ้าจีข่ายนะคะ ซึ่งทางนี้ก็จะต้อง เป็นทางไม่ดีแน่นอนเจ้าจีข่ายนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีตัวละครเสี่ยวมู่เอินนะคะ ที่รับบทโดยคุณหานตง ตัวนี้ก็ต้องไม่ธรรมดาค่ะ แล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือจางเสี่ยวเป่ยนั่นเองนะคะ ตัวตึงมากๆจางเสี่ยวเป่ย เอะอะอะไรก็จะใช้แต่กำลังอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนฉลาดเนาะ เพียงแต่ว่าประสบการณ์ชีวิตที่เขาได้ประสบมามันก็กระทบต่อจิตใจของเขามากเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรักของเขาเสี่ยวหูก็ต้องตายไปอย่างอย่างได้รับความอยุติธรรมเอาง่ายๆค่ะ แล้วก็พี่สาวของเขาก็ตายไปในหน้าที่นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจ แล้วก็เป็นตัวละครที่ทางพระเอกนางเอกเราเป็นห่วงเป็นอย่างมาก อยากให้เขานั้นมีชีวิตที่ดีต่อไป แล้วก็อย่าไปจมปักกับเรื่องในอดีตนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตัวละครจางเสี่ยวเป่ยก็จะเป็นตัวละครที่ช่วยเหลือในเรื่องของการหาหลักฐานมา เล่นงานนะคะ กับพวกที่เป็นอาชญากรพวกนี้แหละค่ะ ก็มีความสำคัญนะคะในเรื่องอ่ะเรามาดูกันก่อนนะคะ ตอนจบของตัวละครชายนะคะ ทั้งสี่ตัวมีอะไรบ้าง คือตัวละครตัวที่หนึ่งก็คือเหอลู่หยวนพระเอกนั่นเองค่ะ รับบทโดยคุณถงต้าเหวยนะคะ ถือได้ว่าเป็นกัปตันของทีมตำรวจนะคะ ที่มีนิสัยมุ่งมั่น มีความดื้อรั้นด้วยเชื่อเชื่อตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าทำงานเป็นทีมโอเคอยู่ค่ะ แล้วก็บางทีนะคะ ความคิดของเขาก็จะมี มีความสับสนด้วย คือบางทีมีสลับถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกนะคะ ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความอารมณ์ขัน แต่ว่าเวลาทำงานก็มีความเคร่งขรึมแล้วก็จริงจังค่ะ ทีนี้เพื่อที่จะต้องไขคดีไอ้ลึกลับที่เกี่ยวกับโลกไซเบอร์นี่แหละนะคะ เขากับอันหนีนางเอกของพวกเราก็ได้กลายเป็นคู่หู เรียกได้ว่าเป็นผู้ร่วมงานกันไปโดยปริยายก่อน แล้วก็ได้เกิดความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นนะคะ ก็นั่นแหละเนาะว่าอันหนีของพวกเราน่ารักแล้วก็สวยขนาดนี้นะคะ ก็ต้องทำให้เหอลู่หยวนนั้นอ่อนไหวแน่นอนค่ะ ในท้ายที่สุดนะคะ เหอลู่หยวนแล้วก็อันหนีนั้นก็ร่วมกันเปิดโปงนะคะ อ่ะ เปิดโปงหรือเปิดเผยดีใช้ได้สองคำนะคะ เปิดเผยความจริงของคดีแล้วก็จับกลุ่มฆาตกรทีละคนทีละคนเลยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ในกระบวนการเหล่านี้ทั้งสองคนก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกันไปด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการไขคดีค่ะ และในที่สุดคู่นี้ก็ต้องจบลงด้วยดีนะคะ ก็คือหมายความว่าบริบูรณ์ด้วยชีวิตที่มีความสุขนั่นเองนะคะ ก็อัยการแต่งงานกับตำรวจค่ะ เรื่องราวน่ารักน่ารักของคู่นี้จะมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นซีนใหญ่อะไร แต่ว่ามันจะอยู่ในระหว่างที่พวกเขาอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ ก็คือถ้าเราสังเกตนะคะ เหอลู่หยวนในตอนแรกเนี่ย ตอนที่เขาแบบยังไม่ได้สนิทกับอันหนีใหม่ๆเนี่ย เขาค่อนข้างจะบ้าอำนาจนิดนึง แล้วก็แบบชอบแข้งขืม แล้วก็มีความบางทีก็เผลอไปสั่งอันหนีที่เป็นอัยการด้วยนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เขาได้ทำงานกับอันหนีแล้ว แล้วก็ได้ใกล้ชิด แล้วก็ตกหลุมรักแล้วเนี่ย เขาเหมือนกับจะกลายเป็นอะไรนะ <laughs> เรียกได้ว่าอยู่ในอุ้งมือนะคะ ของอันหนีของพวกเรากันเลยทีเดียวค่ะ ก็ <laughs> เรียบร้อยไปนะคะสำหรับตัวละครตัวที่สองนะคะก็คือเจ้าจีไข่นั่นเองโอ้โหนักแสดงก็เรียกได้ว่ามีสไตล์มากๆเลยนะคะเจ้าจีไข่เนี่ยก็เป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัทเกมที่มีปัญหานี่แหละค่ะหุยเฉียนนะคะคือเนื้อแท้เขาเขาเป็นคนที่โหดเหี้ยมเป็นคนเจ้าเล่ห์แล้วก็เป็นคนที่แบบจอมปลอมนะคะคือเป็นผู้ดีจอมปลอมแล้วก็ปลอมตัวเก่งด้วยค่ะมีความทะเยอทะยานคือมีความโลภเป็นอย่างสูงเลยนะคะเมื่อมองแวบแรกเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเอ๊ะในเรื่องเราอาจจะคิดว่าเขานั้นเป็นคนร้ายที่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะน่าจะรับมือได้ยากแต่จริงๆแล้วมันมีตัวที่ใหญ่กว่าเขานะคะแม้ว่าบางครั้งเนี่ยความคิดของเจ้าจีข่ายนั้นจะจะมีความทะเยอทะยานเป็นอย่างสูงแล้วก็แสวงหาความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะรวมทั้งเขานั้นก็จริงๆแล้วแสดงออกกับโลกภายนอกว่าเขานั้นรักความถูกต้องคือดำเนินการทุกอย่างตามกฎหมายเป็นอย่างมากแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายนะคะโดยที่โดยที่มักจะใช้คำว่าเขานั้นไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าในทางกฎหมายไม่สามารถจะพูดได้ว่าเราไม่รู้กฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นที่จีนก็เหมือนกันค่ะเขานั้นไม่ควรที่จะฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็ให้เหตุผลว่าเขานั้นรู้เท่าไม่ถึงการนะคะอันนี้มันก็ฟังไม่ขึ้นค่ะดังนั้นนะคะณจุดนี้ก็ทำให้ชีวิตของเขานั้นก็ต้องจมดิ่งลงไปจากจุดที่เจริญเติบโตอยู่ก็กลายเป็นว่านะคะต้องถูกดำเนินคดีนั่นเองค่ะเพราะว่าทำผิดนะคะในท้ายที่สุดแล้วชื่อเสียงแล้วก็ความมั่งคั่งของเจ้าจีข่ายนั้นก็ถูกทำลายไปและเขานั้นเกือบที่จะถูกเจ้านายใหญ่ของเขายิงเข้าที่ศีรษะด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาวิกฤตนั้นค่ะหลี่อี้ถังนะคะซึ่งเป็นคนรักของเขาแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับนางเอกนั้นได้เข้ามาช่วยแล้วก็มาขวางนะคะขวางลูกปืนให้กับเจ้าจีข่ายซึ่งหลี่อี้ถังนั้นก็จะต้องจบชีวิตไปนะคะดังนั้นเนี่ยเจ้าจีข่ายก็เลยค่ะเลยแบบว่าเออแบบละอายใจแล้วก็สำนึกตัวเองได้นะคะหลังจากที่หลี่อี้ถังตายไปเขาก็เลยเดินเข้าไปหาตำรวจค่ะเพื่อที่จะสารภาพความผิดของเขาโดยสมัครใจแล้วก็ถึงเวลาที่เขานั้นจะต้องตื่นแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะไอ้อาชญากรรมของเขานั้นมันก็ใหญ่หลวงนะคะเป็นคดีใหญ่แล้วเขาก็ได้ทำไปแล้วทุกอย่างมันเสร็จสิ้นไปแล้วเขาก็ต้องใช้นะคะใช้ชดใช้ณจุดนี้ใช้ชีวิตในคุกนั่นเองนะคะสำหรับเจ้าจีข่ายค่ะแล้วสำหรับตัวละครตัวที่สามก็คือเสี่ยวมู่เอินนะคะรับบทโดยคุณหานตงนั่นเองค่ะตัวนี้แหละค่ะเสี่ยวมู่เอินโอ้โหเป็นสุดยอดวายร้ายของเรื่องเลยนะคะซึ่งพระเอกแล้วก็นางเอกนั้นจะรับมือได้ยากที่สุดค่ะเพราะว่าดูเหมือนเขานะคะภายนอกแล้วดูไม่มีพิษไม่มีภัยทั้งต่อมนุษย์แล้วก็ต่อสัตว์เลี้ยงเลยนะคะเป็นคน <laughs> เป็นคนที่ดูภายนอกแล้วดีมากๆเป็นผู้ชายที่ดีดีนะคะดูจิตใจเมตตาแต่ความจริงแล้วเป็นคนโหดเหี้ยมมากๆนะคะแม้แต่เจ้าจีข่ายแล้วก็ เฉียนเถียนซินเนี่ยตัวร้ายที่ว่าเจ้าเล่ห์แล้วก็ยังไม่อาจที่จะรอดพ้นเงื้อมือของเสี่ยวมู่เอินไปได้ค่ะเสี่ยวมู่เอินมันฆ่าตัดตอนหมดนะคะอะไรที่จะแบบสาวมาถึงมันเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามคนก่ออาชญากรรมยังไงมันก็ต้องมีเบาะแสนะคะต่อมานะคะเสี่ยวมู่เอินเนี่ยเมื่อเราดูจากโครงเรื่องปัจจุบันนะคะตอนนี้เขาก็กำลังจะเปลี่ยนเป็นเทาด้านเทาให้พวกเราเห็นด้านตรงข้ามที่อยู่กับอันหนีของพวกเราเนี่ยคืออยู่ตรงข้ามแน่นอนค่ะในท้ายที่สุดนะคะอย่างไรก็ตามเขาก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เพราะว่าเออไอตัวละครตัวนี้นะคะในเรื่องก็คือสร้างมาเพื่อให้มีจิตใจที่ชอบนางเอกของพวกเราจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นจุดอ่อนเลยเลยแบบอันหนีเนี่ยนะคะเป็นจุดอ่อนของเสี่ยวมู่เอินนะคะ <laughs> ณจุดนี้ก็ดูแล้วอืมแล้วถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงถ้าไอ้ผู้ร้ายมันไม่ได้มีใจให้กับอัยการของเราเราจะทำอย่างไรนะคะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดจะมาสาวถึงตัวด้วยความผิดแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็คงส่งคนไปเก็บนะคะอันหนีไปเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเขานั้นชอบอันหนีจริงๆค่ะมันก็เลยทำให้เกิดความใจอ่อนขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดให้เกิดอันตรายกับอันหนีเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดจบของเสี่ยวมู่เอินนะคะจะต้องเจ็บปวดหัวใจแน่นอนเพราะว่าอันหนีนั้นไม่รักค่ะอันนี้คือแน่ๆส่วนอันที่สองนั้นเขาจะยอมติดคุกหรือเขาจะยอมตายอันนี้ก็ทางเหวยป๋อก็ไม่ได้ spoil เอาไว้นะคะ spoil ไว้สองทางก็คือ ไม่ไม่ยอมตายไปคือโดนโดนยิงไปหรือไม่ก็ต้องนี่แหละค่ะหนีหายไปเลยนะคะหรือไม่ก็ต้องรับโทษเข้าคุกไปตลอดชีวิตนะคะอันนี้ต้องรอดูค่ะสำหรับตัวละครนี่นะคะเสี่ยวมู่เอินมาถึงตัวละครตัวที่สี่นะคะตัวละครชายที่สำคัญก็คือจางเสี่ยวไปนั่นเองจางเสี่ยวไปนั้นจริงๆแล้วเขาเป็นคนโชคดีนะคะเนื่องจากว่าเขานั้นเกิดมาก็เป็นน้องชายแท้ๆของจางหวานหรูค่ะหลังจากที่จางหวานหรูนะคะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็มีคนที่เขานั้นมักจะเรียกว่าพี่เขยเพราะว่าจางหวานหรูนั้นรักพระเอกของพวกเราคือเหอลู่หยวนอยู่แต่ว่าเหอลู่หยวนนั้นไม่ได้มีความรู้สึกกับจางหวานหรูนะคะแต่อย่างไรก็ตามจางเสี่ยวเป่ยนั้นก็มักจะเรียกเหอลู่หยวนว่าพี่เขยพี่เขยเอาง่ายๆค่ะแล้วก็ยังมีอันหนีอีกนะคะอันหนีนี่นับถือจางหวานหรูเนี่ยเป็นเหมือนพี่สาวแท้ๆค่ะก็เลยแบบเอ็นดูนะคะเอ็นดูจางเสี่ยวเป่ยไปด้วยเอาเป็นว่ามีคนดูแลอยู่เยอะเช่นเดียวกันแต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่จางเสี่ยวเป่ยนั้นเป็นเด็กวัยรุ่นที่ติดอินเทอร์เน็ตแบบเรียกได้ว่าเสพติดเลยแหละค่ะแล้วก็ได้เคยเข้าร่วมกับแก๊งต้มตุ๋นด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันเป็นการเข้าร่วมไปโดยบังเอิญไม่ได้รู้หรอกว่าไอ้แก๊งนี้มันเป็นแก๊งต้มตุ๋นมาก่อนนะคะแต่ว่าโชคดีค่ะที่เนื้อแท้ของความเป็นจางเสี่ยวไปนั้นเขาเป็นคนที่เป็นคน เป็นคนดีแล้วก็มีไหวพริบที่ดีมากนะคะ เขาสามารถที่จะหลอกทุกคนได้สำเร็จด้วยกลอุบายที่เขานั้นก็โอ้โหต้องได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกลอุบายอันขมขื่นเรียกอย่างนี้แล้วกันค่ะ แล้วก็ได้รับหลักฐานมาช่วยทางอันนีเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะโค่นเฉียนเทียนซินที่เป็นผู้ดูแลนะคะ คอลเซ็นเตอร์ ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็แก๊งพนันออนไลน์ พ่วงมาด้วยไอ้แก๊งเงินกู้เนี่ยแหละค่ะ ในท้ายที่สุดนะคะ จางเสี่ยวเป่ยนั้นกลายเป็นพยาน แล้วก็กลายเป็นเหมือนผู้แจ้งข่าวนะคะ ช่วยเหลือทางรัฐบาลเป็นอย่างดี แล้วเขานั้นนะคะ ชอบงานแบบเนี้ย ชอบที่จะเดินทางแบบลึกเข้าไปในค่ายของศัตรูไปอยู่กับฝ่ายศัตรูเพื่อที่จะไปดึงความลับนะคะ โอ้โห เขาเหมือนตัวแทนของพี่สาวเขาเลยค่ะในท้ายที่สุดนะคะ จางเสี่ยวเป่ยนั้นก็ชนะแบบว่าคือทำงานได้สำเร็จทำภารกิจได้สำเร็จแล้วก็ได้เข้าร่วมทีมนะคะ เป็นตำรวจอาญาตำรวจอาชญากรรมนะคะ ฝ่ายอาชญากรรมของกลุ่มของเหอลู่หยวนพระเอกนี่แหละค่ะ ได้สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้นะคะ จาก <laughs> จากจิกโกโลนะคะ จากอันธพาลจากแต่ว่าเขาไม่ได้มีเนื้อแท้ที่เป็นอันธพาลนะคะ แต่เขาต้องการจะล้างแค้นให้เพื่อนสนิทของเขา แล้วเขาก็มีความกดดันในเรื่องของที่พี่พี่สาวของเขาเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เขาก็เลยเนี่ยแหละค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ที่จะมาคลี่คลายคดีแล้วเขาก็ทำได้จริงๆ แล้วในที่สุดเขาก็ได้เป็นตำรวจนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของจางเสี่ยวเป่ย เขาได้สืบทอดเจตนารมณ์นะคะ ของพี่สาวของเขาด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ ภายใต้การฝึกแล้วก็การแนะนำอย่างหนักของเหอลู่หยวน แล้วก็อันหนี่นะคะ ทำให้จางเสี่ยวเป่ยนั้นโตขึ้นมาเป็นผู้ที่ทั้งมีวัยวุฒิ แล้วก็คุณวุฒิ แล้วก็มีความคิดที่แตกต่างไปกว่าตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ เขานั้นจะกลายเป็นหัวกะทิของตำรวจอาชญากรเลยละค่ะ โอ้โห นี่ก็เป็นนะคะ จุดจบนะคะของเอ่อตอนจบ เรียกว่าจุดจบนะคะ ตอนจบของตัวละครเอกชายทั้งสี่ตัวนะคะ ในเรื่องสืบคดีลับยอดอัยการหญิง อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เรื่องนี้เอ่อขอให้ทุกท่านดูละครอย่างสนุก แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรง หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ